อดีตพัสดีถูกตามให้มาพบตอนกลางคืนแต่ท่านขุนบอกมาไม่ไหวเพราะเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินมหิงสาสั่งการอย่างบ้าเลือดแต่ทุกอย่างก็ไม่ได้ดังใจเขาต้องการรู้ว่าพวกศัตรูกำลังทำอะไรเขาอยากรู้ว่าใครเป็นหัวเรือใหญ่ในดอนหวายไม่มีใครตอบเขาได้แม้แต่ว่าที่หลานเขยเขาต้องการพบบริวารที่เหี้ยมโหดซึ่งโผล่หัวมาให้ตำรวจเห็นเมื่อไหร่เป็นโดนจับตายเมื่อนั้นคนเหล่านั้นคือขุนโจรที่แต่ละคนก็เคยได้รับการขุนจากเขามาแล้วทั้งสิ้นแต่มันก็ไม่สามารถมาหาเขาได้ทันใจเพราะสายแต่ละคนที่ส่งไปนั้นต้องติดต่อเป็นทอดๆไปจนกว่าจะติดต่อถึงตัวขุนโจรทั้งหลายซึ่งไม่ได้อยู่เป็นที่ทำให้เร่ร่อนเพื่อหาทางปล้นก็เร่ร่อนเพื่อหนีตำรวจ ว่าที่หลานเขยของเขาปลัดเมธีอสุนีและคนอื่นบางคนมหิงสาดูถูกมันสมองคนเหล่านี้ว่าไม่สามารถทาบเขาติดซึ่งก็เป็นจริง จะมีเพียงคนเดียวที่มีความคิดเยือกเย็นสุขุมและคาดการมักไม่ผิดนั่นคือท่านขุนอดีตพัสดีนั่นเองแต่ก็ไม่ยอมมาเพราะสังขารทนทานตรากตรำไม่ไหว เขาส่งคนไปตามทนายความหัวหนักในทางร้ายคนหนึ่งที่อยู่ที่จังหวัดมาเพื่อช่วยกันคิดแต่ยังมาไม่ถึงเพราะคนที่ไปตามเพิ่งออกจากบ้านเมื่อพักใหญ่นี่เองรายนั้นก็เป็นคนฉลาดอย่างยอดเยี่ยมเป็นทนายความที่มีความสามารถแต่หัวสมองเป็นไปในทางคดโกงมีเล่ห์เหลี่ยมไม่ซื่อกับใครทั้งนั้นถ้ามีเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงเขาไม่ยุ่งกับผู้หญิงคนเดียวในโลกคือแม่ของเขาแม้แต่น้องสาวเขายังเอาทำเมียเสียเลยเมื่อหญิงสาวไม่ชอบไอ้หมอนี่เพราะเรื่องเงินเรื่องหิวเงินและเรื่องผู้หญิงซึ่งเป็นแกะดำในวงทนายแต่คนเราให้ชั่วแสนชั่วเมื่อการเวลาที่ผลกรรมยังไม่สนองก็มักอยู่ได้อย่างลำพองใจเสมอ ความไม่วางใจลักเล่ว่าจะลอบเข้ามาทำให้มหิงสาส่งคนไปควบคุมหลานสาวให้แน่นหนายิ่งขึ้นละวันรุ่งขึ้นเมื่อเอาตัวบัวหลวงเข้ามาในขณะนั้นหญิงสาวอยู่ในสภาพเกือบปกติแล้วแต่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้นอกจากเสียใจเกือบบ้าเพราะว่าเสียทีคนขณะนั้นมหิงสาไม่ได้อยู่2 ต่อ 2กับบัวหลวงอันหนึ่งอารมณ์ทางกามของเขาก็ยังไม่ระเบิดเพราะมีแต่เรื่องกังวล เอ็งมาทำไมที่นี่เล่าไป บัวหลวงเริ่มต้นคิดและเชื่อว่าการปกปิดความจริงคงไม่ช่วยอะไรได้ถึงอย่างไรมหิงสาต้องไหวทันทางที่ดีต้องพยายามสู้กันในเชิงจิตวิทยาอาจพอมีหวัง ลุงส่งตัวปุ้มเข้ากรุงเทพดีกว่าเรื่องไม่สนุกหรอกข้าถามว่าเอ็งมาทำไมที่นี่ก็มาตามตัวปุ้มนะสิ เอ็งจะมาเอาอะไรมันจะมาเอามันไปจากที่นี่ได้ยังไงข้าไม่รู้เรื่องมาสักหน่อย หญิงสาวมองหน้ามหิงสาอย่างใกล้ครวญลุงหล่อนเน้นเสียงลุงก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะมีสิทธิ์ที่จะเลือกทางเดินชีวิตตัวเองตามสมควรปุ้มเขาก็มีผัวผัวเขาก็รักกันมากลุง หล่อนเน้นเสียงลุงก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะส่วนหลานลุงก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีสิทธิ์เลือกทางเดินชีวิตตัวเองตามสมควรเขามีผัวแล้วและเขาก็รักกันมาก รักสมบัตินะสิสมบัติใครปุ้มมีอะไรติดตัวนักหนานอกจากตัวเปล่าๆนั่นไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับลุงนะเชื่อฉันเถอะผัวเขาเป็นคนร้ายกาจเหมือนหมาบ้าและไม่โง่อย่างที่ใครคิดด้วยพิษเขาร้ายนักลุงก็รู้จักเขาดีแล้วนี่รักเล่นรสิงห์เดี๋ยวนี้มันอยู่ที่นี่ใช่ไหมใช่เขากับพวกเขากี่คนฉันไม่รู้จำนวนแน่แต่รู้ว่ามากกว่า 4-5 คนละมั้งแล้วไหนจะมีพวกตำรวจอีกฉันคิดว่าเรื่องนี้เขาคงเอาไปบอกตำรวจกองปราบแล้ว คำว่ากองปราบทำให้สันหลังมหิงสาเย็นวาบเหมือนถูกลาดด้วยน้ำแข็งเขารู้ดีว่าพวกนั้นไปที่ไหนเป็นต้องพยายามทำงานจนสำเร็จทำงานรวดเร็วทำงานจริงจังมันน่าจะมีทางเชื่อได้ว่าที่บัวหลวงพูดเป็นความจริง ข้าเอาตัวมันมาดัดสันดานมหิงสาพยายามจะให้บัวหลวงเข้าใจผิดเอ็งก็รู้ว่าข้ารักมันเพียงไรและเอ็งก็รู้อีกเหมือนกันว่ามันเป็นคนหัวแข็งเปล่าลุงต้องการทรมานคนเล่นต่างหากลุงอยากเอาชนะลุงอยากให้ปุ้มแต่งงานกับเจ๊ก ตอนนั้นชะเลงอยู่ที่นั่นด้วยเขาชะโงกหน้ามองบัวหลวงอย่างเจ็บใจพร้อมร้องถามคุณดูหน้าผมให้ดีถึงยังไงพ่อของนายก็มีแซ่ตัวนายก็เจ๊กชื่อนายก็เจ๊กเอาเถอะจะเจ๊กจะแปะอะไรไม่สำคัญหรอกสำคัญที่ว่าเขาไม่รักนายแล้วทำไมนายถึงจะไปดันบังคับให้เขาแต่งงานกับนายหรือนายคิดว่าลงผู้หญิงได้เป็นเมียนายแล้วเขาต้องรักนายวันยังค่ำผมไม่ทราบชะเลงตอบอย่างเจ็บใจผมก็ทำตามที่ผู้ใหญ่ต้องการนายมันโง่เซ่อไม่มีความเป็นผู้ชายเลยทำไมนายไม่ทำให้ผู้หญิงรักถ้าเขาไม่รักแต่งงานเป็นผัวเป็นเมียกันจะได้สักกี่น้ำเวลานี้เขาก็มีผัวแล้วยังจะรักเขาลงคอเหรอแต่ก่อนนี้เขาไม่รักใครบังคับให้เขาเป็นเมียก็พอได้แต่เดี๋ยวนี้เขารักผัวเขาแล้วยังจะเอามาทำเมียไหวเหรอความเจ็บแค้นของผู้หญิงคนนั้นอาจทำนายนอนตาไม่หลับก็ได้นะเขาอาจลุกขึ้นมาเชือดคอนายทิ้งเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เฉลงก็มีอารมณ์ป่าเถื่อนแบบเดียวกับคุณตาของคนรักเขาเหมือนกันความพ่ายแพ้คือความเจ็บช้ำจะเสียหายเท่าไหร่ก็ช่างขอแต่ให้ได้ชัยชนะเท่านั้นก็พอ ตอนนี้เขารู้สึกว่าความเจ็บปวดชอกช้ำของทิพวรรณนั้นเป็นการแก้เผ็ดที่สะใจตัวเอง ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะลุงกำนันบัวหลวงเริ่มเอาน้ำเย็นเข้าลูบหัวงอก เรื่องมันจะไปกันใหญ่ปุ้มเป็นคนบ้าเลือดเหมือนลุงนั่นแหละเอาชนะคนอย่างนั้นได้ก็ประเดี๋ยวเดียวเขาฆ่าใครไม่ได้เขาก็ต้องฆ่าตัวเขาเองอย่างเดียวกับแม่เขาแล้วคนชนะปุ้มจะได้อะไรนอกจากความขมขื่นแล้วตำรวจล่ะ พลันความคิดแวบหนึ่งก็ขึ้นสมองบัวหลวงซึ่งเห็นว่าการเดินแต้มนี้อาจผิดก็ได้ถูกก็ได้ถ้าถูกทิพวรรณอาจรอดตัวถ้าผิดก็ทำให้ทิพวรรณเข้าตาร้ายหนักขึ้นอีกแต่มันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลยรูปเสือที่เขียนลงบนกระดาษอาจทำให้นายพรานสะดุ้งได้เหมือนกัน มีอยู่เรื่องหนึ่งฉันไม่ทราบว่าเขาปิดลุงหรือเปล่าแต่ฉันรู้ว่ามันมีความจริงและได้เห็นสิด้วยอยากรู้ไหมว่ามามึงจะตอแหลอะไรก็เชิญ บัวหลวงหัวเราะออกมาเพราะได้เห็นความงุนง่านของมหิงสา <laughs> ก็เรื่องประวัติปุ้มเขาเขียนไว้อย่างละเอียดเขียนกระทั่งวันที่พ่อเขาตายเขียนระบุชัดทีเดียวว่าตายอย่างไรมีใครรู้เห็นบ้างอีตอแหลเชื่อก็ได้ลุงไม่เชื่อก็ได้ไม่มีใครว่าเรื่องสำคัญมีอยู่ว่าเขาเอามันไปไว้ที่ไหนไม่อย่างนั้นฉันจะรู้ละเอียดได้อย่างไร มหิงสาเท่าหลีตามองบัวหลวงอย่างคิดว่าตัวอ่านจิตใจเด็กคราวลูกหลานไม่ผิดอย่ามาต้มเสียให้ยาก งั้นก็แปลว่าเองก็ ความคิดของบัวหลวงลั่นเร็วเหมือนไฟฟ้าหล่อนเดาว่ามหิงสาคิดอย่างไรและจะพูดอะไรก็ฉกฉวยโอกาสนั้นอย่างทันทีทันควันโดยที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่มีทางสงสัยอ๋อแน่นอนฉันก็เขียนไว้ก่อนที่จะมาที่นี่ภายใน7 วันที่ฉันมาที่นี่ถ้ายังไม่กลับไปคนของฉันที่กรุงเทพจะเอาจดหมายฉบับนั้นส่งให้กองปราบทันทีฉันก็เขียนแบบเดียวกับที่ปุ้มเขาเขียนว่าฉันมาที่นี่เพราะเรื่องอะไรปุ้มถูกจับเพราะใครเวลานี้เราได้ตัวคนที่ร่วมมือกับลุงหมดแล้วแม้กระทั่งไอ้คนที่ไปเอาอีแหม่มคนชั่วมาจากกรุงเทพเราก็รู้เหมือนกัน มหิงสาผวาโรดเหมือนถูกจี้ด้วยไฟฟ้าเขาเจ็บใจที่แมรี่ของเขาถูกเรียกว่าอีแหม่มคนชั่ว อี500เขาได้ยังหยาบคายใครเป็นคนบอกว่ามันเป็นคนชั่ว บัวหลวงคิดได้ว่าไม่เป็นการบังควรที่จะทำให้มหิงสาช้ำใจในเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องสำคัญฉันขอโทษก็ได้บางทีไม่ใช่หล่อนเป็นคนดีหล่อนเป็นชิ้นของลุงเอาเป็นว่าลุงน่ะเก่งมากที่ได้แหม่มเป็นเมียพวกไปเรียนเมืองนอกตั้ง10 กว่าปีบางคนยังไม่ได้เมียแหม่มมาเมืองไทยเลยลุงเก่งมากแต่ฉันขอบอกว่าหลักฐานเหล่านี้แหละที่จะทำให้ลุงต้องเข้าตารางเจ้าคนขับรถเอ่ยแม่หมอดูไพ่ป๊อกเอ่ยในทอมมี่คนที่เป็นล่ามเอกของลุงเอ่ยคนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ทำให้ลุงต้องตาแหกหนีตำรวจจนวันตายไม่มีประโยชน์หรอกลุงไม่มีประโยชน์เลยมีแต่เป็นโทษทำให้เดือดร้อนมากขึ้นและถ้าลุงเข้าตารางเมียแหม่มลุงจะทำยังไงเขาไม่ใช่คนไทยนะลุงนะและยังไม่แน่ใจว่ารักเราอย่างสุดสวาทขาดใจหรือเปล่าพูดกับใครก็ไม่รู้เรื่องลุงอาจเข้าตารางไม่มีวันออกอาจต้องไปตายในคุก คนธรรมดาฟังเขาแบบนี้ยังไงก็ต้องคิดแต่มหิงสาเพียงแต่เกือบจะคิดแล้วก็ละเลยไม่สนใจเขาทิ้งไพ่ตายให้บัวหลวงหน้าซีดเล่นๆถ้าข้าแพ้ข้าจะไม่ให้เองลอยนวลมีชีวิตอยู่เพื่อดูว่าข้าแพ้อย่างไรหรอกข้าจะทำให้เองรู้จักการมีผัวแก่ว่ายังไงนะลุงบัวหลวงตะโกนออกมาด้วยความตกใจ มึงจะมีผัวแก่มึงจะได้รู้รสว่าคนแก่ที่เด็ดยังไงดูทีเลยมึงจะรักคนแก่ไหมแล้วทีนี้พอกูเป็นผัวมึงแล้วมึงจะติดใจไหมถ้าติดใจมึงคงไม่แหกปากตะโกนบอกใครต่อใครอีกต่อไป มหิงสามาไม้นี้ทำให้บัวหลวงแทบสิ้นสติไม่คิดเลยว่าตัวเองจะถูกจับยัดเข้ามาในฐานะของคนเคราะห์ร้ายอย่างขนพองสยองก้าวแบบนี้ไม่มีประโยชน์หรอกหล่อนว่าแต่ใจสั่นระลิก ลุงทำทุกอย่างได้ตามความพอใจของลุงแต่ลุงอย่าคิดว่าจะทำให้ฉันใจอ่อนลุงมีอะไรวิเศษนักหนาเทียวไม่หรอกไม่มีอะไรที่จะทำให้ผู้หญิงรักนอกจากความอ่อนหวานความเมตตาแต่แบบป่าเถื่อนของลุงไม่มีทางเลยจนนิดเดียวลุงคิดแต่เรื่องดีทำไมไม่คิดเรื่องร้ายบ้างเล่าคิดเถอะรีบคิดแล้วรีบกลับตัวซะ ถ้าไม่มีเฉลงอยู่ในที่นั้นรวมทั้งคนอื่นมหิงสาอาจเกิดความวิปริตขึ้นมาและอาจขยี้บัวหลวงเสียตรงนั้นเองแต่บัวหลวงก็ตั้งใจแน่วแน่เหมือนกันว่าถ้าหักโหมเข้ามาก็จะสู้แบบผู้หญิงที่ไม่ยอมเป็นของผู้ชายสู้โดยไม่เสียดายชีวิต มีกลัวตายเสียอย่างเดียวมันจะหนักหนาสักแค่ไหน บัวหลวงพูดกับตัวเอง อสุนีซึ่งยืนอยู่ข้างหลังติดกับประตูห้องได้ยินบัวหลวงพูดความสั่นสะเทือนด้วยความกลัวของเขานั้นกลับมีมากกว่ามหิงสา เขามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยปลัดเมธีคนหนึ่งซึ่งเขาเชื่อว่าถ้าได้ยินถ้อยคำบัวหลวงเข้าคงต้องเสียเวลาคิดไปอีกนานแล้วเขาคงตัดสินใจไม่ได้ว่าควรทำอย่างไรดี เขาถอยหลังออกไปคิดไม่เด็ดขาดลงว่าเขาควรกลับไปที่บ้านหรืออยู่ที่นี่ต่อตอนค่ำเขาพบปลัดเมธีซึ่งอยู่ตอนหน้าของเฉลียงอันกว้างอสุนีกวักมือเรียกออกไปที่ซุ้มเลื้อยด้านข้างแล้วเล่าเรื่องที่บัวหลวงพูดให้ฟัง เมื่อคุณเอาตัวบัวหลวงมาที่นี่คุณคงไม่มีโอกาสได้พูดจากับเธอละสิ เมาหลับคอพับคออ่อน <laughs> ปลัดเมธีพูดพลางหัวเราะด้วยความขบขัน ถ้าคุณได้ยินว่าเธอพูดอะไรกับท่านมหิงสาคุณจะสะดุ้งสุดตัวทีเดียวทำไม เป็นเรื่องคุกเรื่องตารางคุณรู้หรือเปล่าลักเล่อยู่ที่นี่แล้วฮะผมทายไม่ผิดคุณรู้หรือเปล่าคุณบัวหลวงรู้จักนายทอมมี่รู้จักนางแมรี่รู้จักคนขับรถรู้ทุกอย่าง เขารู้ก่อนจะมาที่นี่เขารู้หมดเราดำเนินแผนการยังไงแม้กระทั่งให้นางหมอดูนี่ขนาดไม่ได้เป็นตำรวจนะแล้วเรื่องที่เขารู้เนี่ยเขาก็ทำบันทึกให้ตำรวจหมดแล้ว อดีตปลัดอำเภอซึ่งต้องออกจากราชการเพราะมัวหมองอ้าปากค้างมองหน้าเพื่อนร่วมงานทุจริตของเขาพูดอะไรไม่ออกมันเป็นเรื่องที่เขาเริ่มกลัวเสียแล้วผิดกับแต่เก่าก่อนที่ไม่มีอะไรที่ทำให้เขากลัวเพราะอำนาจหรือบารมีของมหิงสานั้นยิ่งใหญ่จริงๆแต่นี่เรื่องมันถึงตำรวจกองปราบซ้ำมีเรื่องการปะทะที่ฝ่ายตนย่อยยับปรากฏขึ้นที่นั่นที่นี่มหิงสาก็เต็มไปด้วยความเร่าร้อนลักเล่ผู้ยิ่งใหญ่ก็เริ่มมีความยิ่งใหญ่ที่น่ากลัวขึ้นเป็นลำดับและได้เหยียบย่างมาที่นี่แล้วทิพวานอยู่ที่นี่แล้วตัวเขายังหลอกเอาบัวหลวงมาที่นี่อีกคนหนึ่งเรื่องมันไม่เงียบเหมือนเก่าก่อนเสียแล้วถ้าตำรวจมาที่นี่มหิงสาจะเอาอะไรไปสู้หรือถ้าสู้เขาก็ไม่เคยได้ยินเรื่องราวที่ผู้ร้ายต่อสู้กับตำรวจกระทั่งชนะ ทำไมไม่ประหารชีวิตผู้หญิงสองคนนั่นซะ เมธีคลางออกมายังบัดซบ แล้วมันจะได้อะไรใครจะเป็นคนฆ่าเมธีตอบไม่ได้นอกจากหันเข้าหารือแล้วนี่ท่านจะทำยังไงของท่านหรือเราจะต้องทำยังไงของเรา อสุนีผู้มีร่างใหญ่โตสมกับเป็นพระเอกส่ายหน้าตอบไม่ได้แต่ความวิตกที่ปรากฏที่ผิวหน้าเขาทำให้เมธีหมดความสุขไปด้วย ภายนอกคือความมืดต้นไม้ใหญ่น้อยทะมึนในความมืดมันเป็นความมืดที่ทำให้มนุษย์รู้จักค่าของความบาปเริ่มมองเห็นชะตากรรมตัวเองว่ากำลังตกในฐานะอย่างไร อย่างน้อยที่สุดจิตใจอันกวัดแกว่งของเขาเวลานี้ก็มีแต่เรื่องยุ่งยากเสียแล้วอสุนีนึกถึงความสุขสนุกสนานในยุคสมัยที่มหิงสาเป็นเจ้าพ่อเขาเคยได้รับการต้อนรับจากผู้หญิงซึ่งอาแขนให้เขาเพราะใครๆก็อยากได้ผู้ชายที่เป็นคนสนิทของเจ้าพ่อผู้หญิงเหล่านั้นต่างรู้ดีว่าแม้จะยอมเสียตัวให้เขา มันก็ไม่ทำให้ฐานะของหล่อนเปลี่ยนแปลงถึงกับขึ้นชื่อว่าเป็นเมียของเขาได้แต่ก็อยากเป็นของเขาอยู่นั่นเอง ไม่ว่าเขาไปที่ไหนมันสะดวกสบายทุกอย่างหาศัตรูไม่ได้เลยแต่บัดนี้และต่อไปนี้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปมีศัตรูมีคนกระหายเลือดซึ่งแน่นอนเหลือเกินลงว่าคนอย่างมหิงสามีศัตรูเขาจะอยู่ได้อย่างไร อสุนีเลิกกับเมียซึ่งทนความว้าเหวไม่ไหวหนีตามผู้ชายไปเขามีผู้หญิงเก็บไว้ที่บ้านสองคนพี่น้องมีความสุขอย่างอิสระจะหลับนอนกับใครก็ได้ตอนนี้เขาเริ่มต้นคิดถึงเรื่องอนาคตขึ้นมาบ้างเพราะทุกอย่างเริ่มลุกเข้าหาเขาสู่ปัญหาในข้อที่ว่าเขาจะอยู่เคียงข้างมหิงสาต่อไปหรือหาทางเพ่นไปไหนตอนไหนเสียก่อนเขาจะลองหารือกับใครบางคนดูหรืออย่างน้อยก่อนจะเลี้ยวเข้าสู่ทางไปบ้านเขาน่าจะเลยไปที่บ้านท่านขุนอดีตพัสดีเพื่อพูดถึงเรื่องนี้ก่อนที่ควรจะทำ รถมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นสับปะรังเคที่เขาสบถสาบานว่าจะไม่คิดซื้อมันมาอีกคราวนี้กลับทำให้เขาเกิดรำคาญมากขึ้นเพราะเสียงของมันอสุนีเข็นมันห่างไปจากบ้านมหิงสาไกลพอสมควรเพื่อป้องกันไม่ให้เสียงเครื่องดังเข้ามาข้างในกระทั่งมหิงสาต้องให้คนวิ่งมาตามเขากลับเข้าไปอีกพอเครื่องติดเขาพามันเพ่นหวือไปอย่างรวดเร็ว ราตรีอันสงบเงียบเสียงเครื่องยนต์ดังไปถึงไหนตอนไหนแสงไฟเป็นลำสาดไปเบื้องหน้ามันสั่นสะท้อนขึ้นลงตามความสั่นสะเทือนของรถที่วิ่งไปบนถนนดินปนลูกรังซึ่งมหิงสาลงทุนทำเองด้วยการเกณฑ์ชาวบ้านมาช่วยขนดินลูกรัง จิตใจนักกล้ามหลอกหลอนตัวเองอยู่ตลอดทางกระทั่งถึงทางตอนที่จะเลี้ยวเข้าสู่กลุ่มบ้านที่ขุนพิพัฒน์พำนักอยู่ร่างของใครคนหนึ่งก็พุ่งผ่านเงามืดข้างทางปะทะเข้าอย่างแรงทำให้เสียหลักทั้งคนทั้งรถรถไปทางอสุนีไปทางเขารู้ทันทีว่ามันต้องเป็นการกระทำของฝ่ายศัตรูอย่างแน่นอนเพราะจิตใจเขาก็หมกมุ่นแต่เรื่องของคนเหล่านี้เขายังไม่ทันตั้งหลักใครคนหนึ่งโดดเตะเขายอดอกเขาปาดถึงหน้าทำให้เขาหงายผึ่งความเป็นนักกล้ามไม่ได้ช่วยให้เขามีความว่องไวพอที่จะลุกขึ้นต่อต้านได้อย่างถนัดมือเขาถูกจ้วงอย่างรวดเร็วคราวนี้พอล้มและก่อนลุกก็เจอเข้ากับสิ่งหนึ่งที่จี้หมับเขาให้ที่ท้ายทอยเขาและเสียงที่พูดดูเหมือนเขาจำได้เสียด้วย เอากันขนาดนี้ก่อนมีคนบอกฉันว่าบริวารที่สนิทที่สุดของมหิงสาชื่ออสุนีและมีคนเดียวเท่านั้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์เราใช่ไหม เขานึกถึงรักเล่นรสิงห์ซึ่งเล่ากันว่าใช้ปืนร้ายกาจนักครับเขาตอบ เราไม่มีเวลาพูดพร่ำทำเพลงลุกขึ้นจัดแจงดับไฟหน้ารถแก เจ้ายานคู่ชีพของเขาบัดนี้สิ้นฤทธิ์ เครื่องดับแล้วแต่ไฟยังสว่างอยู่เขาต้องจัดแจงทำตามคำสั่ง สายตาที่ชินกับความสว่างสลัวของท้องฟ้าทำให้อสุนีดีใจที่เขาไม่ได้ทำการต่อสู้อย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพันเพราะฝ่ายตรงกันข้ามกับเขามีถึง2คนแต่ถ้าเป็นลักเล่นรสิงห์เขาก็เชื่อว่าลักเล่คนเดียวก็เกินพอเสียอีกเพราะคนคนนี้คงเสียดายเวลามากกว่าเสียดายกระสุนปืน เมื่อถูกพาตัวเข้าไปใต้ร่มไม้ใหญ่ที่มีศาลพระภูมิเก่าๆตั้งเอียงกระเท่เร่อยู่ผู้พิชิตก็พูดว่า เรามาพูดกันสั้นๆมหิงสาจะทำอย่างไรต่อไปผมไม่ทราบที่นี่พวกของมหิงสายิงคนทิ้งง่ายๆแต่เดี๋ยวนี้คนอื่นก็ยิงพวกมหิงสาทิ้งได้ไม่ยากเหมือนกันผมไม่ทราบจริงๆครับว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ตอนนี้มันยังพักอยู่ข้างล่างเมื่อไหร่มันจะขึ้นข้างบน เขาหมายถึงบ้านหรือวังมหิงสาไม่ทราบอีกเหมือนกันครับ ใจอสุนีหายวาบเมื่อได้ยินเสียงดังคลิกเบาๆฟังผมก่อนฟังผมก่อนคุณลักเล่คุณคือลักเล่ใช่ไหมครับใช่ ผมมีเรื่องจะบอกคุณแต่คุณต้องสาบานว่าคุณจะไม่บอกใครว่ารู้จักผมได้ว่ามา ท่านมหิงสาจับเมียคุณมาแล้ว เท่านี้เองอสุนีก็รู้ว่าเรื่องที่มหิงสาจับตัวทิพวานมานั้นยังไม่รู้ถึงลักเล่เขาได้ยินเสียงลักเล่คำรามเหมือนได้รับความเจ็บปวดและคนโกรธแค้นแกสาบานได้ครับผมสาบานได้ฟังผมก่อนแล้วคุณจะรู้ว่าผมพูดจริงหรือหลอกคุณ อสุนีผู้มีความเชื่อมั่นว่าเขาจะรอดจากการเป็นเหยื่อกระสุนปืนนักเลงพระนครคนนี้ไปได้ก็ด้วยความจริง เขาเล่าให้ฟังถึงเรื่องการส่งหมอดูการส่งคนเข้าไปวางยาและการลักพาตัวทิพวานมาแล้วบัวหลวงยังได้ติดตามมากับเพื่อนชายอีกคนหนึ่งซึ่งลักเล่ทายได้ว่าต้องเป็นปลัด ในที่สุดบัดเดี๋ยวนี้ด้วยฝีมือปลัดเมธีทำให้บัวหลวงถูกจับส่วนผู้ชายคนหนึ่งเขาได้ทราบว่าได้จากอำเภอมาที่นี่พร้อมครูพริม ลักเล่พูดกับตำรวจคนหนึ่งว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องพบครูพิมพ์ให้ได้แต่ไม่ทราบเหมือนกันเขาจะตามเราที่ไหนครูพิมพ์ยังไม่ทราบว่าคุณบัวหลวงถูกจับไปเลย เราจะทำยังไงครับนายสิบตำรวจโทสายตรวจซึ่งร้อยตำรวจโทประไมยมอบให้ร่วมทางมากับลักเล่หารือเอาอย่างนี้นายคนนี้จะเป็นประโยชน์กับเรามากเราคือทางการลักเล่หมายถึงตำรวจ เขาเป็นคนรู้เห็นอะไรมากเพราะเป็นคนสนิทมหิงสาหลานสาวมหิงสาเป็นเมียผมอายุบรรลุนิติภาวะแล้วเราแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายผมถือว่าเมียผมไม่ได้อยู่ในปกครองของมหิงสาผู้ซึ่งเป็นคนฆ่าพ่อและแม่เธอการที่มหิงสาเอาเมียผมมาได้อย่างไรนั้นนายคนนี้จะเป็นคนเล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังแล้วยังจับผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของเมียผมด้วยกฎหมายเล่นงานมหิงสาได้อย่างเต็มที่แล้วเมื่อเราจับตัวเขาได้ด้วยข้อหาใดอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นตำรวจเอาเข้าห้องขังได้เลยเมื่อนั้นโจทก์จะมากันอย่างมืดฟ้ามัวดินคุณจะทำยังไงนายสิบตำรวจถามผมรู้ทางเข้าออกบ้านมหิงสาตลอดกระทั่งบ้านบนภูผาผมจะไปที่นั่นคนเดียวเหรอตำรวจร้องอย่างตกใจแน่นอนจะไปกันกี่คนคุณรีบเอากุญแจมือใส่นายคนนี้แล้วเอาตัวไปผมเชื่อว่าหมวดประไมยคงทำให้เขาเป็นพยานที่ดีมากกว่าจะเอาเขาเข้าคุกคุณจะไปยังไง ง่ายนิดเดียวลักเล่หัวเราะในความมืดก็เจ้าเสียงมอเตอร์ไซค์นี่มันวิเศษนักใครๆก็ต้องคิดว่าคนขี่คือนายอสุนีผมก็ไปไหนมาไหนได้โดยไม่มีใครสงสัยและไปได้เร็วด้วยคุณลักเล่เจ้าหน้าที่เตือนด้วยความเป็นห่วงผมรู้คุณจะพูดอะไรลักเล่เน้นถ้อยคำหนักแน่นเรื่องสำคัญเราช้าไม่ได้แน่แม้มหิงสาจะไม่ปล้ำเอาหลานสาวเป็นเมียก็ตามผมก็เชื่อแต่คนอื่นจะทำอย่างนั้นไม่ยากสำหรับบัวหลวงผมไม่แน่ใจว่าจะรอดเงื้อมือมันไปได้ผมเป็นห่วงบัวหลวงมากเหมือนกันคุณเจอคุณพริมกับเพื่อนผมเตือนเขาให้ระวังให้มากงานรีบด่วนที่สุด อสุนีถูกสวมกุญแจมืออีกอย่างลักเล่เพิ่งนึกได้ไม่ว่าอีตาท่านขุนอะไรที่เป็นกุนซือมหิงสาอยู่ที่ไหนก็ตามจิกเอาตัวแกไปด้วยอีกคนหนึ่งคงเบาไปมากแกอยู่บ้านครับอสุนีช่วยให้ความสะดวกดีมากขอบใจ ตำรวจรีบควบคุมตัวอสุนีไปอย่างเร่งด่วนลักเล่หันเข้าหามอเตอร์ไซคันนั้นประเดี๋ยวเดียวเขาขี่มันปลอบ่ายหน้าไปยังบ้านนายพัก มีความชุลมุนวุ่นวายอุตลุดอีกพักหนึ่งเมื่อเขาขี่รถเข้าไปในบ้านผู้คนที่นั่นคิดว่าเป็นรถของอสุนีนายพักกับพวกเกือบยิงเขาเสียแล้วถ้าเขากับพวกตำรวจไม่สั่งไว้ก่อนว่าถ้าจะยิงใครให้แน่ใจก่อนค่อยทำเขาต้องการตัวเจ้าจี๊ดหลานชายนายพักโดยบอกแต่เพียงว่า เดี๋ยวนี้มันไม่ขี้ขลาดและความซนแต่เก่าก่อนของมันก็ช่วยฉันได้มาก เจ้าไก่อ่อนแต่เปรียวจัดไม่งงเงี่ยเมื่อเจ้านายเรียกหาตัวพอโผล่เข้ามายกมือไหว้ลักเล่ก็ว่าเราจะไปทำงานที่น่ากลัวกว่าผีนิดหน่อยผมไม่กลัวผีต่อไปแล้วครับแม้แต่มืดครับงั้นเอามีดที่คมกริบที่สุดเท่าที่มีติดมือไป2เล่มเชือกเหนียวๆยาวๆด้วย เขาได้สิ่งที่เขาต้องการเชือกผูกควายเส้นเล็กทำด้วยหนังควายเราให้เจ้าหนูน้อยขึ้นนั่งหลังมอเตอร์ไซค์แล้วขับไปทิ้งความสงสัยไว้กับคนข้างหลังอย่างเดาไม่ถูกเว้นเสียแต่เจ้าเด็กน้อยนั้นจะกลับมาเล่าว่าได้ไปทำอะไรกันบ้าง ก่อนถึงสถานที่ที่เขาคิดว่าเสียงมอเตอร์ไซค์อาจได้ยินไปถึงหูศัตรูลักเล่ก็หยุดรถแล้วสั่งเร็วเราต้องไปใต้หน้าผานั่นอีกครั้งแต่มันมืดเอ็งกลัวเหรอเปล่าครับแต่คุณจะไม่เห็นไม่เป็นไรถ้าจำเป็นเราใช้ไฟฉาย เขาเอารถหมกไว้ในที่รกแล้วใช้ความเร็ววิ่งไปข้างหน้าเจ้าหนูลมกรดตามไปติดๆพร้อมสรรเสริญว่าเขาเป็นคนเก่งที่ไปในความมืดได้เร็วเท่ากับมันซ้ำยังจำทางแม่นเสียด้วยพักหนึ่งก็ถึงจุดตัดไม้ไผ่ลวกนั้นเอายาวสวาครึ่งหรือ2 วาตัดหลายๆอันเสียมปลายให้แหลมทำเร็วๆจะได้ค่าจ้างงามอย่างน้อยก็เสื้อผ้าใหม่เป็น10 ชุดละวะเอาอย่างนั้นเชียวไอ้จี๊ด ดูเหมือนเขาไม่ต้องสั่งอะไรอีกมากมีดเล่มที่ว่านั้นคมกริบสำหรับคนที่มีความชำนาญในการตัดไม้ประเดี๋ยวเดียวได้มากเกือบ20เลาะกิ่งใบออกเรียบร้อยพร้อมทั้งเสี้ยมปลายแหลมอย่างกับหอกช่วยกันปัก เขาแนะนำให้มันปักเอนด้านแหลมไปทางหน้าผาห่างกันเป็นระยะเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยเขาถอนใจอย่างโล่งอกให้ผมทำอะไรต่อครับ อย่างช้าพรุ่งนี้เย็นพบกันเอ็งกลัวไหมถ้าเดินทางกลับบ้านคนเดียวเอ้าแล้วคุณข้าจะขึ้นไปนอนกับผีข้างบนความจริงผมก็ไม่ใช่เด็กอะไรเจ้าจี๊ดจรนัยผมก็เคยผู้หญิงมาแล้วด้วยซ้ำนายยวงแกสอนให้ผมรู้จักทำผู้หญิงทำเมียเอ็งเรียนกับใครก็นายยวงน้องแม่เองเหรอน้องห่างๆครับแกสวยแต่แกจองหองสิไม่มีใครติดแกแกว่าผู้ชายบางคนก็ต้องสอนเหมือนกันว่าทำยังไงถึงทำให้ผู้หญิงเป็นเมียแล้วแกก็สอนผมแล้วเอ็งคิดยังไงถึงมาบอกข้าที่นี่และเดี๋ยวนี้ก็ผมไม่กลัวผีไงถ้าข้างบนมีผีสวยๆอย่างที่เราหลอกให้เขาวิ่งตูดชี้ไปนั่นผมขึ้นไปกับคุณก็ได้เผื่อได้เมียไอ้บ้าเขาเข้าใจความหมายของไอ้จี๊ด มึงจะถูกกำนันมหิงสาแล่เนื้อเป็นชิ้นๆแกอาจอยู่ข้างบนนั่นรู้ไหมงั้นผมกลับดีกว่ามันเปลี่ยนความตั้งใจใหม่ทันทีดีแล้วไปนอนรอที่นั่นแล้วต่างคนต่างก็แยกกันไป